ไม่โดนครับ จะเป็นชะโดแว้นครับ กัดสองที โดนครับโดนครับ โดนแล้วเหมือนจะเป็นชะโดแว้นหลังมันขึ้นมา แว้นแน่เลย ชะโดแน่เลยครับ โอ้ชะโดแว้น กัดโดนครับ ตายสายครับ เข้าขอเดียวมินมินจะหลุดอยู่แล้วครับ กับชะโดแว้นนะครับ สายแก้คัน เอาอีกแล้วครับแผงฤทธิ์อีกแล้วครับ นี่ครับ กับสายแก้คันสีดำนะครับนี่ครับกับพี่แว้นครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อยให้มันไปโตก่อนนะครับ นี่ครับกับสายแก้คันนะครับสายกวนๆครับลากมา มีตัวก็ซัดแน่นอนครับสายแก้คันครับ นี่ครับ โอเคครับสายแก้คันสีดำนะครับสุดยอดครับปล่อยมันไปเลยดีกว่า ไปแล้วครับ สายแก้คันสีดำนะครับสุดยอดครับ